สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังคงนะต้องโฟกัสจับจ้องมองดูกันอยู่ที่ตะวันออกกลางนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายนะต่างจับจ้องกันนะครับไม่ยอมกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านหรือไม่นะครับ เพราะขณะนี้ดูเหมือนว่าอิหร่านจะมีอาวุธนิวเคลียร์มาครอบครองแล้วหรือยังนะเพราะว่ามันมีข่าวลือนะครับว่า อิหร่านประสบความสำเร็จนะครับในการทดลองอาวุธนิวเคลียร์แล้วนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับ อิหร่านขยายเป้าหมายนิวเคลียร์ต่างๆ เหนือไปกว่าอิสราเอล ส่งภัยคุกคามตรงนะครับสู่สหรัฐของสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ อิหร่านนะครับเตือนสหรัฐสามารถโจมตีเหนือไปกว่าอิสราเอล ความมากมายเหลือเฟือของขีปนาวุธต่างๆ พร้อมสำหรับการใช้งาน อิหร่านนะครับจะนำเอาสงครามนั้นสู่วอชิงตันหรือไม่ อิหร่านนะครับได้ข่มขู่ที่จะโต้ตอบด้วยกำลังต่อการโจมตีใด ๆ ของอิสราเอล ต่อบรรดาผลประโยชน์ต่างๆ ของพวกเขา อิบราฮิมนะครับเรซาอี สมาชิกหนึ่งของรัฐสภาของอิหร่าน ได้พูดกับ CNN เกี่ยวกับสถานการณ์นั้น เขาได้แถลงว่าอิหร่านอาจจะพุ่งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งต่างๆ เหนือไปกว่าตำแหน่งต่างๆ ทางการทหารของอิสราเอล ถ้าหากถูกโจมตี เรซาอีนะครับได้เตือนว่าอิหร่านนะเป็นเจ้าของหนึ่งความมากมายเหลือเฟือของบรรดาขีปนาวุธต่างๆ พร้อมสำหรับการใช้งาน ในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับอิหร่านได้พุ่งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งทางการทหารในอิสราเอล ด้วย ขีปนาวุธต่างๆ ของพวกเขา เจ้าหน้าที่อิหร่านนะครับได้กล่าวว่ายังมีบรรดาเป้าหมายอื่น ๆ ที่อิหร่านเนี่ยอาจจะสามารถโจมตีถ้าหากมีความจำเป็น แล้วก็มีความเป็นไปได้ อิหร่านนะครับกำลังเตรียมพร้อมนะสำหรับการโจมตีหนึ่งของอิสราเอล ที่ตามมาจากการโจมตีขีปนาวุธนะครับในวันที่ 1 ตุลาคม นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนะครับเบนจามินเนทันยาฮูได้แถลงว่าอิหร่านจะต้องชดใช้สำหรับการกระทำต่างๆของพวกเขา สหรัฐนะครับได้ปฏิญาณที่จะสนับสนุนการตอบโต้ของอิสราเอล ต่อบรรดาการโจมตีใด ๆ ในอนาคตนะครับโดยอิหร่าน เรซาอีนะครับได้เน้นย้ำว่าการตอบโต้ของอิหร่านจะทรงพลังและหนักหน่วง ถ้าหากถูกโจมตี เขาได้อ้างถึงว่าการโจมตีต่างๆ ต่อบรรดาผลประโยชน์ของอิหร่านในประเทศอื่นๆเนี่ยจะถูกการโต้ตอบเอาคืน ในเดือนเมษายนนะครับอิหร่านได้ระดมหาขีปนาวุธและโดรนใส่พลอิสราเอล ภายหลังการโจมตีหนึ่งต่อสถานกงสุลนะครับของอิหร่านในซีเรีย อิหร่านนะครับได้เร่งเร้าสหรัฐที่จะยุติการสนับสนุนทางการทหารของพวกเขาสำหรับอิสราเอลโดยทันที เตหะรานนะครับยังได้เรียกร้องสำหรับสหรัฐนะครับที่จะผลักดันอิสราเอล มุ่งเข้าสู่ 1 การหยุดยิงในกาซานะครับนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นการบอกนะย้ำนะว่า ถ้านะอิสราเอลไม่จบนะอิหร่านก็ไม่จบนะถ้าอิสราเอลโจมตีนะอิหร่านโดยเฉพาะนะเรื่องนิวเคลียร์นะครับ อิหร่านก็มีสวนเหมือนกันนะครับเพราะอิหร่านเนี่ยมีอาวุธขีปนาวุธเนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะนะมีเหลือเฟือนะพร้อมที่จะโจมตีกลับนะสู่อิสราเอลนะครับหรือเป้าหมายเหนือไปกว่าอิสราเอลนะไม่ทราบว่าไปถึงเป้าหมายของตะวันตกหรือเปล่าหรือของสหรัฐหรือเปล่านะครับก็เตือนว่าสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วควรอย่ายุติการช่วยเหลืออิสราเอลได้แล้ว แล้วก็ดึงอิสราเอลนะครับเข้าสู่การตกลงเจรจาให้หยุดยิงในกาซาโดยทันทีนะครับไม่งั้นแล้วนะครับเหมือนกับอิหร่านเนี่ยพร้อมเปิด แล้วก็มีคลังแสงนะฮะมีขีปนาวุธต่างๆมากมาย ซึ่งก็เห็นว่านะครับในการโจมตีวันที่ 1 ตุลาคมเนี่ยนะสามารถที่จะเจาะทะลุไอออนโดมนะครับของอิสราเอลได้ด้วย นี่ถ้าเกิดมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับแล้วติดบน ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ